ตำเส้นเล็กหมู่ยอ,อม,มาครับทุกคนกินตำเส้นเล็กครับน้ำปูร้าเหมือนเดิมสีนัวลๆเลยครับนี่เลย หมาครับทุกคนมากินตําเส้นเล็กกันครับทุกคนอร่อยมากตำน้ำปูลาผสมน้ำปลา,านะครับ ดับเบิลไปเลยเยิงกับผักชีลาวเข้ากันมากอาร่อยๆลงไปเลยครับผักชีฝรั่งอย่างเงี้ย Oh, สวัสดีครับทุกคนกินกับเกี๊ยวอร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินนะครับวันนี้ตําเส้นเล็กครับทุกคนตําเสร็จนะครับจนมากินเมื่อกี้แหละลืมไปเลยว่าไม่ได้ใส่หมูยอตั้งใจว่าจะใส่หมูยอเข้าไป <c oughs> <c oughs> นะครับอ่ะไม่เป็นไรเอามาโรยที่หลังก็ได้อ่ะขอคลุกนิดหนึ่งนะครับให้มันเข้าเนื้อเข้าน้ำกันนิดหนึ่งโอ้ยบางทีก็ทําอะไรหลายอย่างจนลืมครับ <c oughs> เป็นตาแสบ,บอสพี่นอ้องมากินกันไปเลย อ,อร่อยมากมันเข้ากันนะครับ เส้นเล็กวันนี้ใช้ของตาดอกบัวนะครับแล้วก็เอาไปล้างน้ํานิดหนึ่งทุกคนหลังจากลวกเสร็จมันจะแบบไม่ดูดน้ําปาราครับวันนี้มีหนังไก่กรอบของน้องหมวยมากินด้วยโรยลงไปเลย ใครอยากทานก็ไปที่เพจน้องหมวยนะครับกินพรสับ MT Channel ปิ้งๆแปดสิบเก้าถุงใหญ่อยู่นะทุกคนกระตัมตเส้นเล็กวันก่อนไปเจอหมวยมาหมวยก็เลยให้มาครับ เข้ากันเป็นที่สุดพะยะค่ะอ,อู้อเผ็ด น่าจะเผ็ดเพราะใส่หน่อไม้กินหน่อไม้เข้าไปด้วยครับหนังไก่อร่อย เผ็ดแซ่บอร่อยมากอืม อโอ้ยเผ็ดเติบครับเพราะว่าใส่หน่อไม้แน่เลยนะครับอว,ว่าไม่ได้เพราะใส่หน่อไม้หรอกครับใส่พริกเผ็ดพริกเยอะแต่หน่อไม้เขาจะทำให้มันเผ็ดมากขึ้นครับทุกคน Trầm xanh lệch mùi giòn อร่อยมากมโครเรยโครเรนะครับมาถึงขครึ่งคลิปเราต้องปรับโคเลมันหน่อยให้มันเข้าเครื่องอม,อม,มันอร่อยจริงนะทุกคนไอตําเส้นเหล็กเนี่ยมันน้ำปราร้ามันเข้าไปในเส้นนะครับ là this này Nắng cay Nắng cái. No, oh, Mike. มันจะดูดน้ำเข้าไปหมดเลยครับทุกคนอืมนี่ขนาดเอาเส้นเล็กไปล้างน้ำก่อนแล้วนะหลังจากลวกเสร็จ,รจเสร็จเสร็จ เปนนั่งเล็มครับกินกับน,นังไก่แซบๆลวกเส้นมาคลุกเพิ่มแก่เผ็ดหน่อย <c oughs> ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝาก like, กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะครับผมยังไงเราก็ยึขอกกำลังใจ แับทุกคนทุกๆคลิปเหมือนเดิมครับกดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจได้แล้วนะครับจะได้สรรหาเมนูแบบน่ากินนะครับมาทานกับทุกคนแซ่บๆไปตลอดไปเลยนะครับผมวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย